พอซื้อพอเลี้ยง ตัวเดียว
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมจ่องส.ปิ่นแก้วอีกคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราพบพ้อกันตรงกับ วันที่9นะครับเนาะ9ตุลาคม 2565ครับเฮากับบ่ได้พบพ้อกันมาโดนแล้วครับเนื่องจากฝนตกเนาะครับพ่อแม่พี่น้องพายุเข้าผมเองกับบ่ได้มาถ่ายทำคลิปเนาะครับ ครับมื้อนี้คือเก่าครับ ผมสิพาพี่พาน้องพาพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮา ไปเบิงไปสำรวจราคางัวนำกันคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนสิไปรับชมไปเบิงนำกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องพาพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮา ไปเบิงเนาะครับเนาะหลังจากที่ ฝนฟ้าตกลงมาก็บ่ได้มาเฮ็ดคลิป3 อาทิตย์แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ครับมื้อนี้อากาศก็ยังครึมๆอยู่ครับ อากาศครึมๆพ่อแม่พี่น้องนายฮ้อยของเฮาก็ยัง เข้ามาในตลาด อยู่เรื่อยๆครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านยูงทอง ตำบลสนามชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ พายุเข้าเรื่อยๆแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่พายุเข้าผมเองก็บ่ได้เฮ็ดคลิปมา3 อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อนี้ก็อากาศยังครึ้มอยู่ครับ พ่อแม่พี่น้องนายฮ้อยของเฮาก็ยัง มากหน้าหลายตาอยู่คือเก่าครับ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งนำกันครับพ่อแม่พี่น้องว่าราคางัวสิเป็นจังไดเนี่ย แม่ ไทยกลางเนี่ยเปิด ไว้หลายปานใดนี่
32,500ครับ
แม่ไข่บ่
แม่นครับผมท้อง
โอ้ท้องแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
กำหนดคลอดวันที่18ธันวาคม
อ๋ออันนี้ท้องหลายเดือนแล้วตัวนี้
ครับผมหลายเดือนแล้วนมไข่แล้วครับผม
ท้องเพราะอะไร
ท้องไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ครับ
อ๋อ สูงประมาณ130
135บ่ขาด
เนาะประมาณนะครับเนาะ แข้งขาดีเนาะ
ขาดีครับผม
แข้งขาดีตำหนิบ่มี
มี
อันนี้ท้องโตที่ใด
ท้องแรกเลยครับผม
ท้องแรกเลย
แอน
ท้องแรกเลยครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งวดทองไปเลี้ยงเนาะครับ แม่สาวท้องแรกเนาะ
ครับผมครับผม
สาวท้องแรกคุณว่า ท้องไม่ขึ้น
ครับ
กำหนดคลอดวันที่เท่าไหร่ก่อน
18ธันวาครับ
18ธันวา
แม่นครับ
อันนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องแข้งขาดีเรื่องดีครับ
ครับน้ำไตน้ำล่างดีครับผม จะไปได้
ไปได้เชียงดีเนาะ
ครับผม
โอ้ เปิดไว้ที่
32,500
32,500 เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
ราคาต่อรองกันได้
ราคาต่อรองกันได้เพิ่นว่า
ครับ
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้แม่ท้องแม่ไข่เนาะ
ครับ
ไปเลี้ยง สนจิตสนใจก็โทรหาเพิ่นได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง มาจากตัวมื้อนี่
มาสามครับ
สาม อันนี้ นี่บ่ งัวผู้นี่บ่
ครับผม งัวผู้
โอ้ ผู้นี่ งัวงามคู่นี่เนาะ
ครับ
ผู้งัวงามคู่ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ สายขุนคือใครอยากได้เนาะครับเนาะ สายขุน สายขุน แข้งขาดีครับ ลึงดี เปิดไว้เท่าไหร่คู่นี่
คู่นี้มา 43 ครับ
เปิดไว้ 43 เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง สูงอยู่ระหว่าง
120
120 เนาะ
ครับ
120 เพิ่นเปิดไว้ที่ 43 ครับ นี่คือราคาฮ้องราคาเปิดเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง อยากได้ไปขุน หรือว่าอยากได้แม่ท้องไปเลี้ยง ก็สนจิตสนใจ ฝากเบอร์โทรเลยครับ
098 798 6659 ครับผม
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านใดอยากได้แม่ท้องนะครับเนาะ หรือว่าสายขุนเนาะ สนจิตสนใจก็โทรหาเพิ่นได้เนาะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงเพิ่นว่า มันๆ ครับผม
ครับ
สีแดงๆ เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
33
เปิดไว้ 33 สาวๆ ครับ สาวสีแดงๆ โบดโบด เครื่องดำครับ แข้งขาดี เปิดไว้ 33 แม่นบ่พ่อ สูงประมาณ 100 เกือบ 130 แล้วเนาะ ราคาเปิดราคาฮ้องครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งไปนำกันครับ นี่คือสาวสีแดงๆ อยากได้งัวสาวสีแดงเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ เครื่องดำครับ ฝากเบอร์โทรให้เพิ่นเนี่ยพ่อ
081 062 2809
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวสาวๆ สีแดงๆ ไปเลี้ยงนะครับเนาะ สนจิตสนใจ กริ๊งกรางหาคุณพ่อได้ครับ พ่อวี่ครับ เขตอำเภอสตึกของเฮานี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง กริ๊งกรางหาเพิ่นได้ครับ อยากได้ไปเลี้ยงนะครับเนาะ อันนี้แม่พวนๆ เนี่ยเป็นท้องหรือบ่ท้องนี่ ท้องบ่ โอ้ ท้องเลย ผสมหยังไว้นี่ อ๋อ พ่อบ้านเนาะ พ่อบ้านๆ ของเราบ่ งัวนี่ท้องตัวที่เท่าไหร่เนาะ ประมาณตัวที่สามบ่ เนาะ ประมาณเนาะ ประมาณตัวที่สาม แข้งขาดีครับพ่อแม่พี่น้อง อ่างดี เครื่องดำครับพ่อแม่พี่น้อง สูงประมาณ 130 บวกอยู่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
36 ครับ
เปิดไว้ 36 เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ตามที่เบิ่งกะ ท้องใหญ่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สูง130บวกได้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง แข้งขาเพิ่นก็ดีเนาะ ตำหนิมีบ่ครับเนี่ย ตำหนิบ่มีเนาะ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นงัว ไทยกลางของเฮาครับ เพิ่นเปิดไว้36มันวะ นี่แหละคือราคาเปิดราคาห้องเนาะ มาจากตัวครับมื้อนี้
วันนี้มาสามตัว
มาสามตัวคุณแม่ลูกเนาะไปเบิ่งแม่ลูกมา เดี๋ยวอันนี้เป็นแม่ท้องเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะเบิ่งแม่ลูกของเพิ่นมื้อนี้เพิ่นมาสามตัวครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นแม่ลูก สายไทยๆเฮาเปิดไปเท่าไหร่ก็
7,500ครับ
27,500เป็นลูกตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ
ตัวผู้
ลูกตัวผู้เนาะ อันนี้ลูกเพิ่นครับพ่อแม่พี่น้องอาจสิขาดน้ำเลี้ยงไปหน่อยนึงเนาะ ดีแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เปิดไว้ที่27บ่ 27,500ลูกตัวที่ไหนเนาะตัวที่
น่าจะตัวที่สอง
ที่สองเนาะแต่ขาดน้ำเลี้ยงเนาะ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องอยากได้ ราคาพอฟังเนาะครับเนาะ สำหรับเกษตรกรท่านใดที่ทุนหน่อยทุนบ่หลาย นี่ก็เป็นแม่ลูกนะครับอยากได้ไปเลี้ยงอาจขาดน้ำเลี้ยงอยู่ครับ เอาฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
088
088
477
477
2428
2428
ครับ
พ่อยังก่อ พ่อ
ลุงเซตครับ
ลุงแซดเนาะเอามาจากไหนพ่อ
ครับ กระสังครับ
กระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
ครับ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้แม่ลูกหรือว่าแม่ท้องครับ สนจิตสนใจก็โทรหาเพิ่นได้ครับกริ๊งกังหาเพิ่นได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับ
มันหมานมันหมาน
ครับ
เบิ่งบรรยากาศไปน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง แสงแดดก็ริบรี คึม
มันวิ่งนี่เสฝ่ายรองมาอย่างเลย
บางที่บางคนเพิ่นกับบ่ท่านได้เอาลงรถนะครับพ่อแม่พี่น้อง อากาศก็ยังครึมๆอยู่แสงแดดริบรีบางที่ก็ครึมบางที่ก็รี
ไม่ต้องโกนจ้องจึง
ไปได้มากี่ตัว
นี่ของผมแม่ลูกนี่ครับ
แม่ลูก
ครับ
โอ้แม่ลูกเท่าไหร่ป๋า
28,500
28,500ลูกตัวเมียเนาะ
ครับ
โอ้นี่ครับ
แม่มันเป็นตัวเมียครับ
เออ <laughs> ผมก็ว่าอยู่แม่มันตัวเมียเนาะ เออถ้าแม่ตัวผู้นี่ผมก็แปลกอยู่เนี่ยนี่ <laughs> เอามานี่มานี่ เปิดไว้เท่าไหร่นะ
28,000
28,500เอาเป็นลูกตัวแม่ครับพ่อแม่พี่น้อง สีขาว แม่ผสมยังครับนี่
อันนี้ก็ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน เพราะเอามาเหมือนกัน
ครับ
28,500
ไปตัวเขาเอาไป
ลูกแรกน่าจะเป็นลูกแรกนะพ่อเนาะ
ครับ
น่าจะเป็นลูกแรกนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ยังบ่ทันแน่ใจว่าผสมมายังครับ คือเพิ่นก็เอามาคือกัน 28,500ลูกแม่สูงประมาณ125ได้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ลูกเพิ่นโตดีเด้ครับ 28,500 แม่มันตัวเมียนะพ่อเนาะ
ครับอย่าต่อนะถ้าต่อผมลดให้อีก
โอ้ อย่าต่อ ถ้าต่อรถให้อีกใช่ไหม
ครับ
โอ้พอเพิ่นว่าอย่าต่อเพิ่นเด้อถ้าต่อเพิ่นลดให้อีกได้ครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ
ครับ
ฝากเบอร์โทรนะพ่อ
0878766142
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้แม่ลูกราคา พอฟังนะครับเนาะเกษตรกรทุนบ่หลาย สนจิตสนใจก็โทรหาคุณพ่อได้ครับมาจากไสก็พ่อ
อำเภอกระสังครับ
อำเภอกระสังนี่ก็มาจากอำเภอกระสังคือกันครับมื้อนี้มามากหน้าหลายตาครับทางอำเภอกระสังของเฮา เอามันๆพ่อมันๆ
กูโซเอียกจับ เจ้าไงดี
อันนี้ เสียบอยวางใดนี่เป็นสาวหรือยังนี่
แม่สาวแม่หนึ่งก็แม่ม่านแม่หนึ่ง
โอ้แม่ใคร
แม่ไข่
โอ้ <laughs> ใส่ตัวใดม่าน
นี่แม่ม่าน
โอ้นี่แม่ม่าน แม่ม่านนี่เปิดไปหลายปานใด
แม่ม่านเปิดไป33
เปิดไป33โอ้สูง130บวกอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งทั้งพี่ โอ้ บด ดำเกือบทุกอย่างเนาะ หน้าดำหูดำหลังดำขาดำครับพ่อแม่พี่น้องแข้งขาดี ใครประมาณจักเดือนแล้วเสียบอย
5 เดือนกว่าครับผม
ฮะ
5 เดือนกว่าครับ
อันนี้5 เดือนกว่าครับพ่อแม่พี่น้องทอง 5 เดือนกว่าผสมตัวเนาะ
ผมโต ครับประกันท้องตัวนี้
ผสมพ่อบานๆประกันท้อง
ประกันท้องครับผม
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง นาเลี้ยงอีกหนึ่งตัวครับแม่สาวสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวสาวทองทอง ไปเลี้ยงเปิดไว้ที่ 33เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
3ครับ
แม่สาวเด้
แม่สาวเปิดไป31
แม่สาวเปิดไว้31โอ้ นี่ก็สูงประมาณ130บวกคือกันครับพ่อแม่พี่น้อง อ่างดีครับแม่สาว นี่แหละครับ โบดเครื่องดำคือกันครับแข้งขาก็ดีครับพ่อแม่พี่น้อง ย่างมาทั้งพี่แสงแดดมันสะท้อนนี่แล้วเราจะให้เพิ่นเอาเบิ่งเครื่องนี่ครับ เครื่องดำครับ31ว่าเสียบอย
31ครับ
แม่สาว31 แม่ไข่แม่ทองนี่ 30 33โอ้
ครับผม 3ครับ
งามอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับเกษตรกรที่ทุนบ่หลายเนาะครับเนาะ สนจิตสนใจก็ กิ่งกลางหาเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาฝากเบอร์โทรนะเสียบอย
061ครับผม
061
596
596
3606
3606 นี่ครับเสียบอยมาจากทางอำเภอจอมพระเนาะครับเนาะน้ำท่วมบ่
ครับผม น้ำท่วมผมข้ามได้แล้วสะพานนะ
เอาขามได้แล้ว
ครับผม
อันนี้ ลอยมาเลยมันบ่เนี่ยมื้อนี้
เขาเลย <laughs> ทีเรีย
ขี้เหี้ยขี้เหี้ย
ขี้เลียเอามาขึ้นเลียมาเลยมันบ่มื้อนี้
ตั้งแต่ค่าเหี้ยตัวละ1,000 กว่าบาทหรอใส่รถใส่เหี้ยมาก ขาดทุนแล้วละ
กำโป๊ะบ่ครับ
ขาดทุนก็สิขาย มันใส่เหี้ยมาเด้อ
เฮ็ดจังไดเห็นมาบ่ได้เนาะ
กันนี่เพียงก็เอามาบริจาคแหน่เพียง
โอ้แถวบ้านเสียบอยมันว่าน้ำท่วมหลายครับพ่อแม่พี่น้อง
ท่วมครับท่วมไร
ท่วมหลายครับ โอ้ลำบากอยู่เพิ่นว่าลำบากแห้งงัวก็บ่มีหญ้ามีเฟืองกินว่าซั่น สนจิตสนใจอยากได้ไปเลี้ยงเด้อพ่อแม่พี่น้องกินกลางหาเสียบอยได้ครับตามเบอร์โทรนั่นแหละครับเอามันๆเสียบอยมัน
ครับผม
ขายตัวน้อย โอ้อันนี้อยู่เทิงรถเพิ่นก็ขายล่ะก็มีครับพ่อแม่พี่น้องบ่ได้เอาลงรถก็ได้ขายเด้ออยู่นี่ เพิ่นว่าบ่ได้ลงรถก็ได้ขายซื้อขายกันอยู่เด้ออยู่นี่พ่อแม่พี่น้อง
โอเคร้ายมาดูวัวเยอะ
<laughs> นี่แหละครับบรรยากาศการซื้อขายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านยูงทองตำบลสนามชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ของเฮาครับพ่อแม่พี่น้อง อันแดงๆนี่เขาซื้อขายกันยังนี่พอ
บ่ทันได้ขายดอก
อ๋อยังบ่ทันได้ขาย ไสล่ะเจ้าของ
พุ่นพุ่นพุ่น เพิ่นห้อง8,500 ขายรถ
โอ้ 18นั่นวะ เพิ่นห้อง18นั่นวะ
18,500
18,500
แม่นครับ
โอ้นี่แหละครับเพิ่นบ่ได้เอาลงรถเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ เบิ่ง ก็สูงประมาณ
ขาหลังมันบ่เหยียบ
100ประมาณ105นี่แหละครับ105 110นี่เนาะตัวแม่ครับแม่สีแดงเปิดไว้18เนาะพ่อแม่พี่น้อง
คุยกันได้
คุยกันได้มั้ยบ่พ่อ
ครับ
เพิ่นเปิดไว้18เป็นงัวสาวหน่อยครับพ่อแม่พี่น้องสีแดงงูงามดี สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ก็ เบิ่งก่อนครับแข้งขาเพิ่นก็ดีอยู่ แสงแดดสะท้อนเด้อพ่อแม่พี่น้องบางที่อาจสิบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเอาพ่อฝากเบอร์โทรให้เพิ่นนะครับเพิ่นอยากได้ไป
มีตัวอันประจำเบอร์โทรก็ได้
จำเบอร์โทรบ่ได้เอามาจากไสก่อน
บ้านดาน
บ้านดานมาจากอำเภอบ้านดานเนาะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยู่ใกล้ทางอำเภอบ้านดานพ่อหยังก็
พ่อสมพรคำวิท่าน
โอ้พ่อสมพรคำวิทัศน์นะครับพ่อแม่พี่น้องทางอำเภอบ้านดานอยู่บ้านไก่เรือนเคียงอยากได้ไปเลี้ยง สนจิตสนใจกับไปหาเพิ่นได้ครับทางอำเภอบ้านดานจังหวัดบุรีรัมย์ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยสะท้อนแสงแดดขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องบางที่ก็
ไปเปลี่ยนว่าเถอะก่อยไป
เบิ่งบ่ชัดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง โอ้อันนี้เพิ่นเบิ่งควายครับพ่อแม่พี่น้อง ควายไผนี่
ควาย
ไหน
เสียไร่
ควายผูโอ้บ่เอาลงบ่พ่อ ฮะ เท่าไหร่นี่ควายนี่ ราคา 30,000ควายผูนะครับพ่อแม่พี่น้องราคา30,000เบิ่งบ่คักครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่ได้เอาลง นี่ครับบรรยากาศครับ บางที่เพิ่นก็บ่ได้เอาลงรถนะครับพ่อแม่พี่น้อง บางคนก็ย่านฝนตก แต่พื้นที่ของเขาก็ยังเชอะแฉะอยู่ครับ นี่แหละครับบรรยากาศ ตาซักอันนี้ของเจ้าบ่
ครับครับ
โอ้ มาเบิ้งเนี่ย ห่วยเป็นพอวอกแวกแท้ล่ะมันตื่นอยู่บ่
กล้องนี่หรอมันก็เห็นกล้อง
โอ้บ่เคยเห็นกล้องเห็นแต่คน
งาน
อันนี้เป็นแม่สาวหรือหยังนี่
แม่สาวครับ
แม่สาวผสมยัง
ผสมวีโก้2 ล้านไว้
โอ้ผสมอีโก้2 ล้านไว้ครับผมให้พี่น้องจักเดือนแล้วนี่
อยู่ออกเดือน 2นี่จักไว้จักเดือนก็บ่ฮู้
สิออกเดือนสองเดือนสองนี่ก็ประมาณธันวาบ่ฮึพฤศจิกาปลายพฤศจิกาเฮาบ่
พฤศจิกานี่ล่ะ
ผสมวีโก้2 ล้านเปิดไว้เท่าไหร่ก่อนพ่อ
เปิดไป57,000
เปิดไว้57,000เป็นงัวสาวเนาะ
ว่าสาว
สาวทองแรกมันวะ
ครับ
โอ้แข้งขาดีลำตัวยาวครับพ่อแม่พี่น้อง แข้งขาดีลำตัวยาวสูงประมาณ135บวกได้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง135บวกอยู่ครับ โอ้แข้งขาดีครับเครื่องดำ ดำจนบ่มีหมองสีดำ ตากระดำหูกระดำขากระดำหลังกระดำครับพ่อแม่พี่น้องเปิดไว้57ทองใหญ่เติบแล้วเนาะ ลำตัวยาวรับประกันทองเลยมันบ่พอ
รับประกันเลย งาน
โอ้นมเพิ่นยังเค้กสีอันนี้ไข่เนี่ยอยู่เนาะ ส่งเปิดไป57ต่อรองอะไรเนาะพอเนาะ
ครับครับต่อรองกัน
โอ้ต่อรองกันได้เนาะมาจากตัวมันนี่
มาสองตัวกับเล่
สอง อ๋อซับ เล่นี่สาวบ่เนาะ
เล่ท้องแรก
ทองแรกทองคือกันบ่
ท้องคือกัน
เปิดไว้หลายปานใดเล่นี่
เปิดได้27 27 500
เปิดไว้27,500ครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นเล่ ครับผสมเฉากล้วยไว้จักเดือนแล้วนี่
เดือนพุ่นนี่ใบมัน
อ๋อ เป็นผสมเฉากล้วยไว้อ๋อทั้งสองตัวเลยบ่
ทั้งสองตัว
อ๋ออันนี้วิโก้
อีโก้
โก้2 ล้าน
อันนี้เฉากล้วย
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เฉากล้วยโอ้เป็นตาแสบใช่ปะเฉากล้วยนี่ ก็ยังว่าอันต้นนี้บ่ได้แช่น้ำแข็งในเฉากล้วยเพิ่นนี่
เออ
<laughs> แต่ก็ยังเป็นตาแสบอยู่คือเก่า อันนี้ผสมเล่ไว้เนาะเฉากล้วยเนาะ อันสูงประมาณ125ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง125บวกอยู่เนาะ สนจิตสนใจอยากได้ไปเลี้ยงแม่สาวทองนะครับมาฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ ถ้าเพิ่นอยากได้เอาเบอร์โทรมา
เบอร์โทร 098
098
6362
6362
994
994อันนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใด อยากได้เนาะครับเนาะสนจิตสนใจ เก่งกลางหาคุณพ่อศักดิ์ได้ครับทางอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ของเฮาครับ อันนี้เครื่องรถคือกันครับเป็นปลาชาน วัวผู้บ่นี่
โอ้โหไอเสือตัวนี้
คู่นี้เท่าไหร่
จะเอา45
จะเอา45 จะเอา
มองเอา จะแล้วเอา 45 45
จะแล้วเอา 45
ขายถึกๆเซ็นเข้ามา
ขายถูกๆเซ็น <laughs> ไปเซ็นที่ไหนบอกผมหน่อยวะ
โอ้เยอะแยะเลย
ฮะ
300,000แล้ว
เหรอทำไมผมเซ็นไม่ได้อย่างนี้วะ
ขายทีให้เขาแล้ว
ฮะ
ขายคอให้เขาแล้ว
ที่บอกว่าเซ็นเขามา ผมก็อยากได้เหมือนกันแล้วแบบเซ็นมาเนาะ โอ้อันนี้ต้องไว้ใจกันได้เนาะถึงเอามาได้เนาะ เออความซื่อสัตย์ต่อกันเด้พ่อแม่พี่น้องยังเอามาได้เซ็นมาได้เนี่ย
เหตุการณ์อย่างนี้ก็ช้านิดนึง
เออ
เหตุการณ์เหมือนแต่ก่อนเป๊ะ
ต้องเชื่อใจกันเด้อพ่อแม่พี่น้องกันว่าเส้นเนี่ย
โอ้หมด
เออ <laughs> 45อู้เพิ่นอยู่ทั้งรถเนาะเขาสูงกับประมาณ125ได้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง
ของมัน27 26 27
รอๆครับสายขุนครับสายขุนสองตัวนี่คู่หนึ่งเนาะ แดงกับลายเสือ ลายเสือไอ้ลายเสือเนาะ เอาไปชัน
ครับ
ฝากเบอร์โทรก่อนเผื่อเขาจะได้ไปขุน
เขาติดต่อแล้วเขาติดต่อแล้ว
เขา เอาก่อน เบอร์อะไรเบอร์อะไร เอา อ๋อ
2
062
718
718
1366
1366อันนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง อยากได้ไปขุนก็โทรมาเด้อ ขันป้าชานผมบ่ทันได้ขายก็โทรมาเลย นี่แหละครับสายขุนสายขุน ครับมื้อนี้ผมเองก็ได้พาพี่พาน้องพาพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาเนาะครับเนาะไปเบิ่งไปสำรวจราคางัวนำกันเนาะครับเนาะ หลังจากที่ผมเองก็บ่ได้เฮ็ดคลิปมา 2-3 อาทิตย์แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ราคางัวสิถูกอกถูกใจพ่อแม่พี่น้องแน่บ่เนาะมื้อนี้ถ้าถูกอกถูกใจก็ เก่งกังหาเพิ่นได้เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ละโตแต่ละโตเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมเนาะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบัดของเฮาอยู่ดีมีความสุขความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มีปรารถนาสิ่งใดเดินทางไปไสมาไสขอให้ตลอดปลอดภัยนะครับ ครับมื้อนี้ผมเองส.ปิ่นแก้วก็ สวัสดีครับผม